พูดเลยครับ
ใจกว้าง
พูดเลยครับพูดชื่อ
พระอธิการสวัยพุทธวโร
สาธุ
พระแสงดาวสุตะธรรมโม
สาธุ
พระธรรมนูญโชติวังโส
พระภูวนนท์โสภณจิตโต
พระโสภระกอง พระสมบูรณ์นิทวันโน
พระวีรพงศ์วิสุทโธ
เอาเลยเอาเลย
ให้พระก่อนได้อย่าดื้อเดี๋ยวตบหูหลุด
พระชัยรัตน์เขมาจาโร
นายวีรพงษ์แก้วผัน
ไพบูลย์เหลียววงศ์ครับ
นายพัชรพลสูงสุข
นาตยาอินพานิชอนภาสุวรรณทองค่ะ
นัทวรีสายบุตรค่ะ
ภาพรพิบูลศรีค่ะกนิกาสมตนค่ะ
พงษ์พัฒน์ยิ่งเย็นจบครับ
ช่วยปิดแอร์ด้วยนะครับ ปิดแอร์
พัฒน์นายเจริญครับ นายกันเพชรพิลาศรีครับ